เป็นสิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้ก็คือหยิบงานที่ยังไม่เสร็จมานั่งพิจารณาว่าควรจะทำยังไงให้มันสำเร็จอย่างน้อยก็งานตัวอย่างที่จะได้ส่งไปให้ทางต้นทางเขาดูว่าใช้ได้หรือไม่ยังไงหรือควรจะปรับปรุงอะไรยังไงขีดจำกัดด้านร่างกายที่ไม่สามารถทำงานได้เนี่ยเป็นอะไรที่กัดกร่อนจิตใจอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนทำงานเพราะนั้นเวลานี้ก็ได้แต่มองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับว่าจะทำยังไงให้งานมันลุล่วงโดยไม่บาดเจ็บหรือทันตามกำหนดการที่ควรจะเป็นในขณะที่ร่างกายยังมีอุปสรรคที่ไม่สามารถ หยิบจับเครื่องมือหนักใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นการเตรียมวัตถุดิบเพื่อรองรับอาจจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องหรือน้องๆที่เคยได้ช่วยงานกันมาเผื่อว่าจะมีจังหวะที่ตรงกันพอดีจะได้ สานต่อให้สำเร็จอย่างน้อยก็งานตัวอย่างวันนี้ก็เลยมานั่งดูงานที่ยังค้างก่อนที่จะต้องพักรักษาตัวนะหวังว่างานคงคืบหน้าโดยเร็วด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งที่ผมยังคาดเดาไม่ได้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงงานนี้เป็นงานกลอนประตูนะครับทำจากวัสดุสแตนเลสแล้วก็เป็นงานที่ยาวแล้วก็เล็กกว่างานที่เป็นเหล็กที่ผมเคยทำมานะครับงานสแตนเลสจะเป็นงานที่เมื่อวัสดุโดนความร้อนก็จะมีความบิดเบี้ยวเมื่อเย็นตัวลงไป ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ตอนร้อนก็จะเป็นอีกอย่างความยากมันอยู่ตรงนี้ครับกลอนประตูนี่ยาว60เซนนะครับเกินครึ่งเมตรไปอีกก็หวังว่าน้องๆที่ได้ยินและเคยร่วมงานกันมาคงจะเซตวันให้ว่างสุขภาพแข็งแรงแล้วมาร่วมงานกันใหม่ครับ สวัสดีครับ